ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่อง อยู่อย่างผู้ชนะ โดยพระมหาไพเราะ ฐิตสีโล วัดสระแก้วจังหวัดอ่างทอง
ขอความสุขความสวัสดี จงมีแด่ผู้รับฟัง ทุกท่าน ในทางสถานีวิทยุ แห่งประเทศไทย วันนี้จะพูดถึงเรื่อง อยู่อย่างผู้ชนะ เมื่อเราต้องการอยู่อย่างผู้ชนะก็คือ ต้องไม่แพ้ ไอ้คำว่าไม่แพ้เนี่ย ท่านผู้ รับฟังทุกท่านได้โปรดเข้าใจว่า ไอ้ความหมายของคำว่าไม่แพ้ ก็หมายความว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเรา เราอย่าไปยอมแพ้ หมายถึงเราต้องชนะใจตัวเอง ไม่ได้หมายถึงไปเอาชนะคนอื่น ไอ้คนที่คิดเอาชนะคนอื่น นั่นไม่ใช่คนเก่ง นั่นไม่ใช่คนกล้า คนเก่งคนกล้านั่นต้องเอาชนะตัวเอง พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าอัตตาหเวชิตังเสยโย ชนะตนเองนั่นแหละประเสริฐชนะคนอื่นหมื่นแสนล้าน ก็สู้กับชนะตัวเองไม่ได้ ชนะคนอื่นชนะวันนี้ อาจจะแพ้ในวันหน้า ชนะวันหน้าก็อาจจะกลับมาแพ้กันอีก มีแพ้มีชนะ กันอยู่ร่ำไป ไม่รู้จักจบสิ้น ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ แต่ถ้าชนะตัวเองแล้วก็เด็ดขาดเลย ไม่มีวันกลับแพ้ ฉะนั้นขอให้เรา ทุกคน มาเป็นผู้ชนะตัวเองกันเถอะ เริ่มตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่ที่ใจเรา เราจะต้องรู้ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในใจเรา เราต้องรู้ว่ากิเลสประเภทไหนที่มันเกิดขึ้นในใจของเรา แล้วเราจะดึงเราไปในทางไหนที่มันจะหลีกออกจากกิเลสตัวนั้นความชั่วตัวนั้น หรือหลีกออกไปในทางต่ำมันมีอะไรบ้าง เช่นว่า เจ้าความโลภเกิดขึ้นในใจมีความอยากได้รุนแรง อยากได้ของคนอื่น ไม่ใช่ของตัวเอง นะอย่างเนี้ย แม้ของที่ตัวจะได้นั่น ยังไม่ถึงเวลา แต่มีความอยากจะได้ขึ้นมาแล้ว เหมือนว่าเราทำงานมีเงินเดือน แต่ว่าเงินเดือนยังไม่ทันออก เราอยากจะได้ขึ้นมา เราจึงหยิบเอาของหลวงไปใช้ก่อน อย่างนี้ก็เป็นความโลภเหมือนกัน หรือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้เพียง5แต่ว่าเราอยากได้สัก10อย่างนี้ก็เรียกว่าโลภะ มันเกิดขึ้นรบกวนจิตใจ เมื่อเจ้าของโลภะเกิดขึ้น รบกวนจิตใจมันก็จะบังคับใจของเราให้ดิ้นรน เพื่อเกิดความ อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้เป็นเหตุให้ ต้องฆ่าเขาบ้างทำร้ายเขาบ้าง ไปลักของเขาบ้าง ประพฤติผิด ทุกรูปแบบนี่เพราะความอยากได้ ไอ้ตัวโลภะเนี่ยอยากได้เนี่ยมันทำให้ดิ้นรน ทำให้หาทาง ทุกวิถีทางไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา เนี่ยทำด้วยทุกวิถีทาง แล้วเวลาโลภเนี่ยบางทีพอโลภมากมันก็คิดหาทางที่จะไปปล้นเขาไปลักขโมยเขา ตู่ฉ้อโกง ชิงลักสารพัดเลย นี่มาจากตัวโลภะทางนั้นแหละ ฉะนั้นขอให้เรามาชนะใจตัวเองกันเถอะ อย่าไปอยากได้ใยดีของคนอื่นเขาเลย หรือ แม้เรามีโอกาสที่จะได้ ก็อย่าไปแสดงอาการรุกลี้ลุกลน จนเกินเหตุจนคนเขาเห็นอาการความอยากได้ของเรามันวิปริตไป นะมีอาการส่อไปในทางที่ไม่ดี หรือเป็นคนเห็นแก่ตัวมากเกินไป ไอ้คนที่เห็นแก่ตัวนั้นมันไปไม่ไกลหรอกท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านลองนึกดูสิ คนเห็นแก่ตัวนะมันทำอะไรก็เพื่อตัวเองเพื่อพวกพ้องของตัวเองเพื่อญาติของตัวเอง พวกนี้เป็นคนที่ใจแคบใจไม่กว้าง ถ้าเราลองปรับใจเรารักคนอื่นบ้าง รักคนทั้งโลกแม่นี่แหละคนใจกว้าง นะ ถ้ารักคนทั้งโลกแล้วนั่นเขาเรียกคนมีน้ำใจ พระพุทธเจ้าท่านรักคนทั้งโลก โลกทั้งผองเป็นพี่น้องกัน นะโลกทั้งผองเป็นญาติพี่น้องกันเป็นเพื่อนพ้องกัน เนี่ยเราต้องคิดอย่างนี้ ไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาใด เราก็รักกันทั้งนั้นเขาก็รักทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกับเรา เราก็รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกับเขา ฉะนั้นเขากับเราก็ไม่ต่างกัน แต่ว่า ต่างกันโดยที่ว่าเราเกิดมาในศาสนาใดนับถือศาสนาใดเชื้อชาติใด ก็แค่ตรงนี้เอง ฉะนั้นเราลองหัดรักคนอื่นบ้าง ตรงนี้แหละจะทำให้ใจของเรามันกว้างขึ้นสว่างขึ้น นะก็ขอลองเอาไปคิดดูว่าเป็นดังที่อาตมาพูดไหมนะตรงนี้สำคัญ คนโบราณจึงบอกว่าโลภมากก็ลาภหาย ไอ้ความจริงนะไม่ได้หมายถึงว่าจะให้ท่านเนี่ยไม่อยากได้อะไรเลย อันนั้นมันก็หมายถึงว่าพระอริยเจ้าถ้าเราทำได้มันก็ดี แต่ในชีวิตประจำวันของเรานั้นน่ะเอาแค่ว่ารักษาความเป็นปกติของเราแต่พอดีพอดี เราอยากทำดีเราก็เริ่มทำวันนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ไม่ต้องผลัดวันประกันพรุ่ง นะ ตัวนี้สำคัญ บางคนเมื่ออยากได้แล้วกลัวจะไม่ได้ หรือบางคนมีโอกาสจะได้แล้วก็กลัวคนอื่นจะมาแย่ง ก็หาทางทำร้ายผู้อื่นหาทางกลั่นแกล้งคนอื่น สารพัด อย่างนี้ ไม่ใช่เป็นคนดี ฉะนั้น อะไรถ้ามันเป็นของเรามันก็ต้องได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้ถึงคราวจะได้มันก็ไม่ได้ อะไรที่เราไม่อยากได้มันกลับได้ นี่แหละขอให้เราทุกคนได้นึกไว้เสมอว่า ทุกอย่างมันฝืนความปรารถนาเรา นึกไว้เลยตรงนี้ ในโลกนี้ มีแต่สิ่งที่ฝืนความปรารถนาของคนเราทั้งนั้น อยากได้ก็ไม่ได้ อยากจะให้มันสวยอย่างนั้นมันก็ไม่สวย ไม่อยากให้ผมงอกมันก็งอกไม่อยากให้หนังเหี่ยวมันก็เหี่ยว ไม่อยากให้เจ็บมันก็เจ็บไม่อยากให้ป่วยมันก็ป่วย เนี่ย มันฝืนความปรารถนาเรา เราอยากให้พ่อแม่เราเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราก็ไม่ได้เป็นตามที่พ่อแม่อยากให้เป็นเราก็ฝืนความปรารถนาของพ่อแม่ ครูก็อยากให้ศิษย์เป็นไปตามที่ตัวเองอบรมสั่งสอน ไอ้ลูกศิษย์ก็อยากให้ครู พูดตามที่ตัวเองปรารถนาเนี่ยมันสวนทางกันอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น ถ้าเรารู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้เมื่อถึงคราวแย่เราก็จะได้แก้ไว้ทัน ไอ้ตัวนี้คือว่าเมื่อรู้ทุกอย่างมันฝืนความปรารถนา เราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกของมันตามเหตุตามผลของมันถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเราก็ต้องยอมรับนี่ตรงนี้สำคัญ เปรียบเหมือนกับว่าประเทศไทยเรามี3ฤดูกาล จะขึ้นต้นเอาฤดูฝน ฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน ถามว่าเราทุกคนชอบกันทั้ง3ฤดูไหมไม่ชอบ บางคนก็บอก ชอบฤดูฝน มองไปทางไหนมันเขียวชอุ่มไปหมดเลยและมันเย็นดี แต่บางคนบอกไม่ชอบ ฝนตก เปียกปอนไปไหนไม่ค่อยสะดวก จะไปทำมาหากินก็ฝนตกไม่หยุดลำบาก เนี่ยบางคนก็ไม่ชอบ อ้าวบางคนก็บอกชอบฤดูหนาว มันอากาศพอดีหนาวห่มผ้าก็อุ่นดี ทำงานเหงื่อไม่ออก บางคนก็บอกโอ้หน้าหนาวนี่น่าเบื่อ นอนห่มผ้าไม่อยากลุกออกไปไหนอากาศมันเย็นไปหมดเลย เนี่ยนอนขดกันอยู่ในบ้านนั่นแหละไม่อยากไปทำงานแน่บางคนก็ไม่ชอบ อ้าวบางคนก็ไม่ชอบฤดูหนาวบางคนบอกไปชอบฤดูร้อนดีกว่า ร้อนไปไหนก็ไม่เป็นไร ยังพอทนได้แต่มันสะดวก ไปไหนสะดวกฝนไม่ตกจำแฉะไม่ต้องหอบผ้าผ่อนไปมากกันหนาวอะไรเนี่ย แล้วก็หน้าร้อนมีร่มไปก็ป้องกันได้นะหรือมันร้อนมากมีพัดลมมีห้องแอร์ก็ช่วยได้ นี่แหละทั้งสามฤดูกาล แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบฤดูฝนบางคนชอบฤดูหนาวบางคนชอบฤดูร้อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องรับหมดทั้งสามฤดู เพราะประเทศเรามีสามฤดูถ้ามีสี่เราก็ต้องรับหมดทั้งสี่ฤดู ฉะนั้น ทำไมเราต้องรับสามฤดู เพราะว่า ธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง ไปตาม กฎเกณฑ์ของโลกของภูมิศาสตร์ ฉะนั้นเราต้องยอมรับเราไม่ชอบร้อนแต่เราก็ต้องยอมรับแล้วก็อยู่กับความร้อนอย่างมีความสุขด้วยไม่ได้อยู่อย่างมีความทุกข์ เพราะมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง มันเป็นของมันอย่างนั้นเองที่ไหนมันก็ร้อนเหมือนกันนั่นแหละ แล้วเราจะไปบ่นทำไม แม่บางคนก็บ่นจังเลยบ่นแล้วมันได้อะไรถ้าบ่นแล้วมันเงินมันปลิวมามั่งก็น่าบ่น นี่มันก็ไม่ได้ปลิวเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราไปคิดอย่างนั้นใจเราก็เป็นทุกข์ใจเราก็เดือดร้อน ฉะนั้นขอให้เราอยู่อย่างผู้ชนะเถอะ ร้อนก็อยู่ได้หนาวก็อยู่ได้ฝนตกก็อยู่ได้ แล้วก็แต่ละฤดูกาลเราก็ทำ ประโยชน์ให้เกิดขึ้นตามฤดูกาลฤดูฝนเราทำอะไรปลูกพืชผักปลูกต้นไม้ทำอะไรก็สารพัดเลยได้ดีอ้าวฤดูหนาวเราควรปลูกพืชผักประเภทไหนอ้าวเราก็ทำไปตามฤดูกาลฤดูร้อนเราควรปลูกประเภทไหน ให้เรารู้ตามฤดูกาลพืชอันนี้ชอบเย็นชอบร้อนชอบหนาวเนี่ยเราก็ต้องรู้จักกาลเวลาตรงนี้สำคัญ ฉะนั้นเมื่อเรารู้จักแล้วเราก็ปรับใจของเราใจของเรามันเหมือนแอร์ นะแอร์เนี่ยเราจะปรับให้มันเย็นน้อยก็ได้เย็นมากก็ได้ ถ้ามันหนาวมากก็ติดฮีตเตอร์เข้าไป ปรับให้มันร้อนหน่อย เนี่ยมันได้ทางนั้นแหละฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราให้นึกอยู่ตรงนี้สำคัญ ฉะนั้นขอให้เรานึกไว้เสมอว่า ถ้าเราอยู่อย่างผู้ชนะชนะใจเราเองชนะตัวเราเองอย่างนี้เราจะอยู่ที่ไหนก็สบาย เขาเกิดเรื่องวุ่นวายกันคนก็บ่นกันจังแล้วไปไหนรถก็ติด โอ้มันลำบากลำบนเสียงโน้นเสียงนี้เจียวจ้าวไปหมด ก็มันอยู่กับคนน่ะนะอยู่กับคนมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้แหละ ก็ดูที่เมื่อก่อนเราอยู่กันในบ้านเนี่ย คนเกิดมายังเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่มีครอบครัวเราก็ดูมันก็สงบดี แต่พอมีครอบครัวกันเสียงลูกกระจองงอแงหมดเราก็อยู่ได้ แต่ไอ้คนที่มันยังไม่มีลูกมันบอกโอ้หนวกหูเด็กร้องจังเลยแน่แต่เรามีลูก2 คน 3 คนมันก็ร้องมาตั้งเป็นสิบสิบปีเราก็ไม่เคยว่าอะไรเห็นไหมเราก็อยู่ได้ ไอ้ที่ของเราเองเราบอกไม่เป็นไรแต่ของคนอื่นเราหนวกหูมันเป็นแต่อย่างนี้แหละ นี่แหละเราต้องนึกถึงอกเขาอกเรา ฉะนั้นเราต้องปรับตัวเราปรับใจของเราเท่านั้นอย่าไปคิดปรับคนอื่นอย่าไปคิดเอาชนะคนอื่น ถ้าคิดเอาชนะคนอื่นเราก็เป็นทุกข์อยู่ร่ำไปนะตรงนี้สำคัญ พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าโลโภธัมมานังปริปันโถ ความโลภเป็นอันตรายของธรรมะด้วยประการทั้งปวง หมายถึงว่าผู้มีความโลภปฏิบัติธรรมไม่ได้ผล คนปฏิบัติธรรมพอนั่งหลับตาปุ๊บอยากจะเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาเลยไม่มีทาง พอท่านหลับตาปุ๊บ จิตท่านก็ฟุ้งซ่านคิด108เลยโอ้ย มันมาหมดเลยอะไรที่เรานึกเราคิด ปรากฏว่าหลับตาไป10 นาทีเรื่อง108มันเข้ามารบรวมจิตใจ ไม่สงบเลย ไอ้คำว่าจิตว่างไม่ต้องพูดนะไม่รู้มันว่างยังไงเพราะจิตเรามันไม่ว่าง นะจิตเรามันไม่ว่าง ฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายนึกไปว่า เราต้องชนะความโลภความโกรธความหลงของตัวเราเอง ตัวโกรธก็ยิ่งสำคัญหนักตัวโกรธนี่เป็นตัวแสดง อาการ กระด้างกระเดื่องอาการกระโชกโหกหากที่รุนแรงมากนะ ในขณะใดที่เรามีโกรธมันครอบงำจิตใจ ใจมันก็เร่าร้อนกระวนกระวายนั่งนิ่งๆไม่ได้ต้องแสดงอาการปรากฏทางหน้าตาทางมือทางเท้า ทางคำพูด พูดออกไปในรูปแปลกๆซึ่งผิดปกติสามัญชน เพิ่งจะพูดจะทำ เช่นนั้นได้ คือ ขอให้เรานึกไว้เลยว่าอำนาจของความโกรธเนี่ยทำให้คนเป็นอาชญากร ทำความเสียหายแก่ชีวิตแก่การงานของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง ให้สังเกตเพื่อนกันก็ฆ่ากันได้ แน่ ฆ่ากันได้ ฉะนั้นตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำลายชีวิตทั้งคนและสัตว์ทั่วไปหมดเลยตัวโกรธเนี่ย เรียกว่าเป็นตัวหายนะอันยิ่งใหญ่ พราหมณ์ด่าพระพุทธเจ้าทั้งวัน ไม่หยุดไม่หย่อนพระพุทธเจ้าแล้วพราหมณ์ ท่านด่าเรามาทั้งวันเนี่ยมันไม่รู้สึกเบื่อไม่เมื่อยไม่ปวดไม่เมื่อยปากบ้างเหรอ พราหมณ์ก็บอกว่าไม่เมื่อยหรอกถามทำไม ก็อยากถามว่า ท่านเนี่ยมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมบ้านบ้างไหม ตระกูลใหญ่อย่างเรา มีญาติพี่น้องมากมาย ถามทำไมล่ะ แล้วญาติพี่น้องมาเยี่ยมที่บ้านท่านเนี่ยท่านทำอะไรต้อนรับเขาล่ะอ้าว เราก็ต้องหุงหาอาหารเลี้ยงเขาน่ะสิให้อิ่มหมีพีมัน แล้วถ้าญาติของท่านไม่กินล่ะ อ้าวไม่กินเราก็กินของเราเองน่ะสิ ถูกต้องแล้วพราหมณ์ แล้วเธอด่าเรามาตั้งแต่เช้าจนบัดนี้จนเที่ยงวันแล้วจนบ่ายแล้ว แล้วเราไม่รับไอ้คำด่านั้นจะอยู่ที่ใคร พราหมณ์ได้สติจริงสิ มันก็อยู่ที่เรานะสิก็ท่านไม่รับเราก็รับเองนะสิ ญาติของเราไม่กินข้าวที่เราหุงต้อนรับเราก็กินเองไอ้นี่เราด่าท่านท่านไม่รับมันก็ถูกตัวเราเองได้สติขึ้นมาก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่า ฆ่าอะไรจึงอยู่เป็นสุข พระพุทธเจ้าก็บอกว่าฆ่าความโกรธจึงอยู่เป็นสุขโกทังคตวาสุขังเสติ การฆ่าความโกรธนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเอาปืนมายิงเอามีดมาฟัน ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น เราฆ่าความโกรธก็ด้วยความอดทนต้องมีขันตินะ ขันติทีรัสสะลังกาโรขันติตโปตปัสสิโนขันติเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ขันติเป็นตบะเผาผลาญกิเลสอย่างยอดเยี่ยมตัวนี้ต้องมาก่อนเลยเราได้รับการกระทบกระทั่งด้วยคำพูดหรือด้วยแรงกายอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจรู้สึกโกรธเคือง อยากจะโต้ตอบด้วยการโต้เถียงการด่าการชกต่อยการทุบตีการตีรันฟันแทง หรือยิงกันอะไรอย่างกันเนี่ยปาระเบิด อะไรก็แล้วแต่ ไม่เอา อดทนอดกลั้นไว้ก่อนตัวนี้สำคัญ ความอดทนทำให้คนเป็นคนดีอดทนถึงที่ได้ดีทุกคน ถ้าอดทนไม่ถึงที่ก็ไม่ได้ดีสักคน นี่คนเรานี่มันไม่ค่อยอดทนกันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอดทน นะ ยุคนี้ลูกก็พ่อแม่อบรมสั่งสอนหน่อยเดียวแหละไม่เอาแล้ว เดินหนีหูทวนลม นะ ครูพูดว่าอะไรไม่ฟังแล้วเดินหูทวนลม เนี่ยลำบากครูบาอาจารย์อบรมศิษย์มันก็เบื่อไม่อยากฟัง การที่ลูกไม่ฟังพ่อแม่อบรมสั่งสอนศิษย์ไม่ฟังครูอาจารย์สั่งสอน อย่างนี้ก็มีแต่ความหายนะอย่างเดียว การได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือเจ้านายอบรมสั่งสอน นั่นแหละเป็นการให้สติปัญญาให้ปลูกคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับลูกหรือกับลูกศิษย์กับลูกน้อง อะไรที่เป็นทางเจริญก้าวหน้าเขาก็ มอบให้เราเราต้องฟัง ฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตาม เดี๋ยวนี้ฟังก็ไม่ฟังก็ยังไม่ทันได้คิดอะไรแล้วก็ประชดประชันหนีไปแล้ว ก็เลยทำให้ลูกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีความรู้ไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์ศิษย์ก็ไม่มีความรู้ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ อยากได้อะไรตามอำเภอใจ ก็ทำทุกวิถีทางทำยังไงจึงจะได้ ไอ้ 3G 4G 5G กันมาโทรศัพท์มือถือเด็กเล็กเด็กน้อยเป็นหมดเดี๋ยวนี้รูดปึ๊ดรูดปึ๊ด แม่ อาตมาขอโทษยังใช้ไม่เป็นเลย ไปรูดปื๊ดรูดปื๊ดมันรูดมันก็ไม่ไปมือไปแตะตรงโน้นเอามันเปลี่ยนไปอีกแล้วโอ้ลำบาก บอกขอเอากดอย่างเดียวขอปิดกับเปิดอย่างเดียวอย่ามารูดปื๊ดเลยลำบาก ฉะนั้นพวกเด็กๆวัยรุ่นก็แสวงหาสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นว่าในยุคนี้เป็นยุคสังคมก้มหน้า นะสังคมก้มหน้าเหมือนม้าหมากรุกนะ โยมฟังไว้เลยสังคมก้มหน้าเหมือนม้าหมากรุก เดี๋ยวนี้ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ ไปทางไหนเราจะเห็นมันนั่งก้มหน้ากด โทรศัพท์ก็นะกดมั่งเล่นเกมมั่งติดต่อเพื่อนฝูงมั่นนั่งรถไฟก็กดต่างคนต่างก้มหน้ากันไปขึ้นรถยนต์ก็กดซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มันก็กด มันไปนั่งฟังเทศน์มันก็นั่งก้มหน้าเราก็นึกว่ามันนั่งเข้าฌานที่ไหนได้อ้าวมันดังนั่งกดโทรศัพท์ไม่ได้หยุดเลยนี่มันไม่ได้ฟังกูเทศเลยเนี่ยแม่เหลือเกินเลยนี่แหละเป็นสังคมก้มหน้าม้าหมากรุก ลองไปคิดดูโยม ลูกหลานของเราตามใจมาก นะมันอย่างนี้เด็กมันไม่ชนะใจตัวเองหรอกมันคิดไม่ออกคิดไม่ถึงก็อย่าเพิ่งไปตามใจ โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยราคาเป็นหมื่นสองหมื่น เด็กมันอยากได้แต่เงินมันไม่มีแล้วมันจะทำยังไงล่ะนี่แหละตรงนี้คิดได้ดี ได้โทรศัพท์มาแล้วไหนละไอ้เสียค่าโทรศัพท์รายเดือนอีกล่ะ มันมากมายเหลือเกินทั้งที่ยังทำเงินไม่ได้ทำงาน เอาแต่ใช้เงินพ่อแม่อย่างนี้ลำบากงั้นพ่อแม่ก็ทุกวันนี้หาเงินให้ลูกเรียนก็บอกลำบากลำบากจังเลย เนี่ยลำบากมากเลยฉะนั้นแต่เด็กมันก็อยากได้มันก็ดิ้นรนทุกวิถีทางไม่ได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องมันก็ทำ ทุกวิถีทาง โยมก็คิดดูก็แล้วกัน อันนี้แหละก็ฝากไว้เป็นข้อคิด ฉะนั้นขอให้เราทุกคนนั้นจงชนะตัวเองเถอะอย่ามาโกรธกันเลยอย่ามาทะเลาะกันเลยโกรธเมื่อไรก็จุดไฟเผาตัวเองทะเลาะกันเมื่อไรก็เหมือนไฟไหม้ตัวเอง ด่าเขา ก็เหมือนเราด่าตัวเองนะไปตีเขาก็เหมือนเราตีตัวเองไปเผาบ้านเขาก็เหมือนต้องเผาตัวเองทั้งนั้น ฉะนั้นขอให้เราอดทนอดกลั้นตัวนี้สำคัญ นะบอกแล้วว่าความอดทนทำให้คนเป็นคนดีอดทนถึงที่ได้ดีทุกคนถ้าอดทนไม่ถึงที่ก็ไม่ได้ดีสักคน และสุดท้าย เมื่อเราระงับความโกรธได้ใจมันก็เย็นสบาย นะ ทีนี้มาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวหลง ตัวหลงเนี่ยเพราะไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรที่มันชัดเจนตามความเป็นจริง บางทีก็ไปนึกว่าเขานินทาเราเขามาว่าเราโดยที่เราไม่ทันได้สอบสวนไม่ทันได้ไปถามก็ไปด่าเขาซะแล้วหรือบางทีก็ไปยิงเขาไปฆ่าเขา แล้วเขาถามว่าไปฆ่าเขาทำไมมันว่าเราคุณได้ยินเลยว่าเราเขาบอกนั่นดูสิเขาบอก หาว่ามันเป็นอย่างนั้นหามันเป็นอย่างนี้สู้แล้วเขาว่าทางนั้นไปหาเขาลูกไหนก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ลูกไหน จริงมันก็ไอ้เขาบนหัวเรานี่เอง ฉะนั้นเราอย่าไปหลงเขาหลงเรานะเราต้องรู้จักตัวเอง เนี่ยตัวเนี้ยสำคัญ เขาบอกว่าฟังสิ่งใดใคร่ครวญให้ถ้วนทีคิดให้ดีแล้วจึงถามตามสนองถามด้วยความสงสัยใช่ทดลองจดไว้ป้องกันลืมอย่าละเลยใส่ตุ้มหูดูงามตามวิสัยวินิจฉัยชวนคิดปริศนาหูมีตุ้มคอยถ่วงหน่วงวิญญา ฟังวาจาครั้งใดพึงใคร่ครวญ เมื่อเรา หลงเพราะความโง่เขลาเบาปัญญานี่อย่างหนึ่งรู้ไม่เท่าทันตามความเป็นจริง สองหลงเพราะมีเครื่องทำให้หลงผิดเช่นว่าดื่มของมึนเมา ตัวนี้สำคัญ อันตรายที่เกิดขึ้นในโลกอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในโลก มากที่สุดอันดับหนึ่งทั่วทั้งโลกก็คือเพราะมึนเมา เสพติดยาดื่มเบียร์ดื่มเหล้า ขับรถชนกันคนในรถก็ตายเป็นร้อยตกเหวตกเขา อะไรทำนองนี้ ฆ่ากันเอาระเบิดปากันสารพัดเลยเนี่ยแล้วก่อนที่จะไปทำอย่างนั้นก็ต้องยอมใจดื่มเหล้าเมายา เสพยากันเนี่ยพอเสพมันหลงแล้วมันขาดสติมันก็กล้าทำชั่ว ทำได้ทุกอย่าง ฉะนั้นอันนี้ก็ขอให้เราต้องงดสิ่งเหล่านี้เสียได้นะอบายมุขทุกชนิด นึกไปเลยว่าผีหกตัวตัวที่ทำร้ายประชาชนคนทั้งโลกผีหนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีสองชอบท่องเที่ยวยามวิกาลไม่รักลูกรักบ้านและเมียตน ผีสามชอบดูการละเล่นไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขนผีสี่คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดินผีห้าชอบเล่นไพ่เล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดทัวโปไฮโลสิ้นผีหกชอบเกียจคร้านการทำมาหากินมีทั้งสิ้นหกผีอัปปีเอ่ยขอให้ท่านผู้ฟังรายการว่าจงชนะอยู่อย่างผู้ชนะแล้วท่านก็จะไม่แพ้เพราะเราชนะตัวเองทั้งวันทั้งคืนขอให้ท่านผู้รับฟังวันนี้จงประสบแต่ความสุขความสวัสดีโดยทั่วกันขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องอยู่อย่างผู้ชนะ โดยพระมหาไพเราะ ฐิตสีโล วัดสระแก้ว จังหวัดอ่างทอง